Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยากจะมาพาทุกคนนะครับดูวิธีการใช้งานเว็บไซต์ยอดนิยมสำหรับ web developer หรือว่านักพัฒนาทุกคนเลยนะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักแล้วก็ใช้กันเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าวิดีโอเนี้ยก็อยากจะมาแนะนำเป็นตัวอย่างการใช้งานให้กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเป็นมือใหม่นะครับผมอ่าซึ่งเว็บไซต์นี้ก็คือ ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นเว็บไซต์ยอดนิยมมากเว็บไซต์หนึ่งเลย ในการแบบเริ่มฝึกเขียนโค้ดฝึกทำเว็บอะไรพวกนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการใช้งานนะว่ามันใช้ยังไงนะครับเผื่อมีคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มนะครับก็อยากให้ดูวิดีโอนี้นะครับโอเค ซึ่งอันดับแรกครับทุกคนก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม ตามนี้ได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ หลังจากทุกคนเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เห็นไหมนะครับอ่าเป็นหน้าเว็บของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอ่ามีภาษาเยอะแยะมากมายที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ได้นะครับ แต่ทีนี้วิธีการใช้งานมันใช้ยังไงนะครับ จริงๆมันก็ใช้เหมือนพวกเว็บไซต์อื่นๆเลยก็คือใช้ในการดูข้อมูลนะครับเออดูรายละเอียดโค้ดหรือดูคำสั่งเวลาที่เราจำไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมจะยกตัวอย่างตัว เอช ที เอ็ม แอล แล้วกัน สมมุติทุกคนเรียนภาษา เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะครับ แล้วทุกคนลืมนะฮะ อย่างเช่นอ่ะทุกคนลืมการสร้าง tables หรือว่าลืมการสร้างตาราง ทุกคนเนี่ยก็สามารถมาดูที่ตัว เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็มาคลิกดูที่หัวข้ออ่าเห็นไหมฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวอย่างเนี่ยให้เราดูเห็นไหมเป็นตัวอย่างโค้ดนะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม try it yourself เห็นไหมนะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปได้ปุ๊บนะครับ มันจะมีตัว text editor ด้านซ้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็มี output นะครับ เป็นผลลัพธ์ให้เราสามารถดูได้ด้านขวานะครับ เนี่ยเวลาที่เราจะแก้ไขโค้ดเพิ่มเติมโค้ด เราก็สามารถมาอ่าเขียนตรงนี้ได้นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะ ผมลองเพิ่มโค้ดตรงนี้ไป หลังจากเราเพิ่มเสร็จเนี่ยต้องมากด run ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมก็จะมีแบบผลลัพธ์แสดงออกมานะครับ ตามนี้เลยอ่าลองเพิ่มไปอีก run เห็นไหมอ่านะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะอ่าปรับเปลี่ยนลักษณะรูปแบบตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นให้มันอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวธีมได้เป็น light กับ dark theme นะครับ แล้วก็สามารถเซฟโค้ดได้ แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องไปสมัครสมาชิกนะ ต้องใช้เป็นตัว ดับเบิลยู ทรี Schools Spaces นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่า ทีนี้นะครับผมก็นี่แหละนะครับ จริงๆการใช้งานมันก็ไม่ยากนะ เออ ก็คือเนี่ยทุกคนมาดูโค้ดมาดูแบบเวลาเราจำโค้ดไม่ได้นะครับ หรืออาจจะมา หาข้อมูลศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนี่ย อย่างเช่นแบบเรื่องของการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ให้ถูกหลักถูกต้องนะครับ หรือว่าเวลาเราลืมคำสั่ง ซี เอส เอส เนี่ย เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ทุกอย่างที่เราควรรู้นะเนี่ย เห็นไหมทุกคนก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้เห็นไหมฮะ อย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล มันก็จะมีแบบเรื่องของ form เรื่องของ graphics media เอ พี ไอ example อะไรต่างๆนะครับ ที่เราสามารถดูได้นะครับ อ่า เนี่ย ซี เอส เอส ก็จะมีแบบนี่ฮะ มีทั้งแบบ basic นะ มี advanced นะครับ แล้วก็มี responsive grid Sass example อะไรต่างๆนะครับ ที่เราสามารถดูได้เห็นไหมนะครับ จริงๆก็ใช้ไม่ยากก็คือใช้ในการดูข้อมูลแล้วก็สามารถใช้ในการทดสอบเขียนโค้ดได้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของ try it yourself นะครับ ที่เราสามารถกดคลิกเข้ามาดูปุ๊บ ก็สามารถที่จะแก้ไขโค้ดได้อะไรแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ how to อันเนี้ยผมชอบมากนะครับ ต้องขอบคุณทาง ดับเบิลยู ทรี Schools มาก ๆ ที่เขาทำส่วนนี้มา เพราะว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วแบบเรียนเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript เสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะลองทำโปรเจกต์ใช่ไหมนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้การใช้งานตัว เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ร่วมกันใช่ไหมฮะ ตรงเนี้ยจะดีมากเลยนะครับ เนี่ยทุกคนก็สามารถมาในส่วนของ how to แล้วก็มาดูตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นทุกคนอยากจะเรียนรู้การสร้าง accordion นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอ่า section ในการแสดงผลข้อมูลแบบนี้ที่เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถมาดูตัวอย่างได้ว่ามันสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เริ่มจากการเขียนโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับ แล้วก็เขียน ซี เอส เอส นะครับ ใส่ styling ไป แล้วก็เขียน JavaScript นะครับ ในการทำลูกเล่นแบบให้มันสามารถกด toggle เนี่ย เปิดปิดได้อะไรแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย มันก็จะมีแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่เขาเนี่ย ยกตัวอย่างให้เราดูนะครับ เราก็สามารถมากด try yourself นะครับ เพื่อดูตัวอย่างโค้ดได้นะครับ อ่า เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ตรงเนี้ย อ่า ตัว text editor ของเขาเนี่ย มันไม่มี auto complete นะครับทุกคน อ่ะ อย่างเช่นถ้าทุกคนลองมาพิมพ์ tag dev เห็นปะว่าเราต้องพิมพ์เองหมดเลยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะ จริงๆผมก็แนะนำให้ทุกคนมาใช้เป็น วี เอส Code นะ เพราะว่า อ่ะ เนี่ย อย่างเช่น วี เอส Code มันจะมี auto complete เห็นไหม เราพิมพ์ dev กด tab มันก็จะมาเลย เห็นไหมฮะ เออ เนี่ย อ่า มันก็จะสะดวกกว่า แล้วก็รวมไปถึงแบบเวลาที่เราอ่าใช้ วี เอส Code มันจะมี extension อย่างเช่นตัว file server หรือว่าเป็น live server นะครับ ก็คืออย่างเช่นผม อ่ะ ผมสร้างแท็บ p พิมพ์ hello world กด save ปุ๊บ มันจะแสดงผลลัพธ์เลยทันทีนะครับผม เออ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัว editor ของตัว ดับเบิลยู ทรี School เนี่ย คือเราจะต้องมาพิมพ์เองใช่ไหมฮะ อ่ะ เราพิมพ์เองปุ๊บ อย่างเช่นตรงนี้ผม hello world เราต้องมากด run อ่ะมันถึงจะมีข้อมูลนะครับ แสดงผลออกมาอะไรประมาณนี้เห็นไหมนะครับ ก็นี่แหละ คือจริงๆ ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ได้ในกรณีที่เราอยากจะทดสอบโค้ดแบบรวดเร็วนะครับ เอออยากจะลองฝึกเขียนโค้ดฝึกอะไรดู แบบเปลี่ยนโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ความสะดวกก็แนะนำให้ใช้เป็น วี เอส Code ดีกว่านะครับผมอ่าแล้วก็เมื่อกี้อันนี้ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตัว extension นะครับที่แนะนำเลยให้ติดตั้งเลยนะ ใครที่เขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript เนี่ยก็คือจะเป็น Live Server File Server ตัวนี้นะครับอ่าทุกคนก็ search ชื่อแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับ นี่เลยนะครับอ่ะทีนี้จริงๆก็ประมาณนี้นะครับ คือการใช้งานมันก็ใช้ไม่ยากนะครับ ก็แค่เนี่ยใช้ในการดูข้อมูลนะครับ ดูคำสั่งเวลาที่เราจำไม่ได้อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ในการดูได้นะครับผม เพราะว่าหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่มักจะมีความคิดหรือว่ามี mindset แบบว่าจะต้องจำทุกคำสั่งเนี่ยทุกคนมาดู คือเราไม่สามารถจำได้ เพราะว่ามันมีคำสั่งเยอะมากนะฮะ เออจำไม่ได้ก็แค่เข้ามาดูหรือว่าก็ search เลยนะครับผม ทีนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดเป็นอ่า mindset อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ทุกคนฟังนะก็คือหลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เวลามาเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมเออมันอาจจะมีบางคอนเซปต์บางหัวข้อที่มันเข้าใจยากนะครับ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับ บางคนแบบเพิ่งเรียนได้แบบอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรืออาจจะเดือนหนึ่งสองเดือนก็ตาม ก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังแบบยังไม่ get เออนะครับ บางเรื่องอะไรเงี้ย วิธีง่าย ๆเลยก็คือใจเย็นๆนะครับ อันเนี้ยจะพูดบอกคนที่เป็นมือใหม่ทุกครั้งเลยว่าให้ใจเย็นๆ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับอ่ะยกตัวอย่างผมนะแรกๆผมมาเรียน JavaScript เนี่ย ผมจะไม่เข้าใจแบบหลายเรื่องมากอ่ะยกตัวอย่างเรื่องที่แบบไม่ค่อยเข้าใจเลยช่วงแรกนะก็คือ this keyword นะครับ เออ คืองงมากว่ามันใช้ยังไงมันคืออะไรนะครับ ถามว่าผมแก้ปัญหายังไง ผมก็มาอ่านจาก document ตัวนี้แหละ เออ ก็ค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ นอกเหนือจากการอ่านเนี่ยจริงๆก็แนะนำให้ทุกคนลองแบบเอ่อแก้โค้ดดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยแก้โค้ดปุ๊บแล้วก็ดูผลลัพธ์ว่ามันออกมาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับ เออ นะครับ เพราะว่าถ้าเราอ่านอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ได้แบบลองฝึกเขียนโค้ดฝึกอะไรเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราไม่เข้าใจเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือ อ่านแล้วก็ลองฝึกเขียนโค้ดตามนะครับ ค่อยๆทำไปทีละ step นั่นเองนะครับ อ่า อันเนี้ยก็เป็นอีก mindset หนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าจะมีปัญหานี้กันทุกคนนะครับ มาเรียนเขียนโค้ดแล้วแบบมันงง มันรู้สึกว่ามันยาก แล้วก็ไปรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ฉลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆเนี่ยคือมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็จะต้องแบบไม่เข้าใจก่อนนะ มันก็ต้องยากไม่เข้าใจแล้วก็งงก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมาทำความเข้าใจ มาทบทวนมาฝึกฝนบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจมันได้นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเขียนโค้ดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอย่าลืมนะใจเย็นๆนะครับโอเคก็นี่แหละนะครับทุกคนเป็นในส่วนของการใช้งาน Website ดับเบิลยู ทรี สคูล ดอท คอม นะครับก็จะเห็นได้ว่าคือใช้งานไม่ยากนะครับคือใครจำโค้ดไม่ได้อะไรเงี้ยก็มาดูที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับการที่เราจำคำสั่งโค้ดไม่ได้แล้วมาดูตาม document หรือจะไปถาม ChatGPT อะไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่าการเป็น developer เนี่ยมันใช้ภาษาเยอะมากเอออาจจะแบบ สามสี่ ภาษาขึ้นไปนะครับดังนั้นมันเลยไม่แปลกว่าทำไมเราถึงจำไม่ได้หรือแม้แต่แบบเออเราอาจจะลืมอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติก็ไม่ต้องไปรู้สึกแย่นะครับผมเออนะฮะเพราะว่าการเขียนโค้ดไม่ใช่การจำทุกอย่างทุกคำสั่งแต่มันคือความเข้าใจนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ